สวัสดีครับ อยู่ผมซูเปอร์ซับไบเกอร์นะครับ วันนี้ผมจะวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA จะมีทีมไหนที่น่าลุ้นน่าเชียร์ ไปดูกัน เกมแรกเราไปที่เกมระหว่างนิวยอร์กนิกเปิดบ้านรับการมาเยือนของบรุกลินเน็ต นิวยอร์กนิกเจ้าบ้านตั้งแต่พวกเขาได้ตัวของ OG อานูโนบี้มาจากอาการบาดเจ็บนะ พวกเขาค่อนข้างที่จะฟอร์มดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะ วันนี้ต้องดวลกับบรุกลินเน็ตที่นำโดยมาเคล บริดเจสนะกำแพงวันนี้ให้เจ้าบ้านนิวยอร์กนิกอยู่เหนือกว่า 7.5 แต้ม ผมมองว่าเป็นโอกาสอันดีนะที่นิวยอร์กนิกจะสามารถเอาชนะไปได้มากกว่า 10 แต้ม คู่นี้ยังไงก็ต้องไปที่เจ้าบ้านอย่างนิวยอร์กนิกครับผม ไปต่อที่เกมที่ 2 ของวันนี้นะครับ เราไปที่เกมระหว่างออร์แลนโดเมจิกเปิดบ้านรับการมาเยือนของซาคราเมนโตคิงออร์แลนโดเมจิกเจ้าบ้านต้องบอกว่าพวกเขาผลงานค่อนข้างที่ดีมากนะครับ โดยพวกเขาชนะรวดมาถึง 5 เกมติดแล้ว วันนี้ต้องดวลกับคิงซึ่งผลงานก็ค่อนข้างที่จะดีอยู่เหมือนกันนะครับ โดยชนะมา 3 เกมและแพ้เพียงแค่ 2 เกมเท่านั้น วันนี้ผมมองว่าคิงที่นำโดยเดียรอนฟ็อกและก็โดเมตัสซามอนิสมีจังหวะที่เด็ดที่ขาดมากกว่าเมจิกเจ้าบ้านที่นำโดยเปาโลบันเคโรอยู่พอสมควรนะครับ วันนี้กำแพงให้เจ้าบ้านเมจิกอยู่เหนือกว่า 4.5 แต้ม ผมมองว่าคิงทีมเยือนมีสิทธิ์ที่จะบุกมาเอาชนะเมจิกเจ้าบ้านได้เลยนะคู่นี้ยังอยากวัดใจไปที่ทีมเยือนอย่างซาคราเมโตคิงครับผม ไปต่อที่เกมสุดท้ายของวันนี้นะครับเราไปที่เกมระหว่างซานอันโตนิโอสเปอร์เปิดบ้านรับการมาเยือนของฟินิกซ์ซันฟินิกซ์ซันทีมเยือนต้องบอกว่าพวกเขากำลังอยู่ในช่วงที่ฟอร์มแรงมากๆนะครับ โดยพวกเขาชนะรวดมาถึง 4 เกมติด และทุกเกมที่ชนะมากกว่า 10 แต้มมาทั้งนั้นนะครับ วันนี้ต้องเจอกับสเปอร์ซึ่งเป็นทีมแทงค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แล้วครับ วันนี้ก็เพิ่งแพ้ให้กับเมมฟิสมา กับกำแพงตอนนี้ให้ทีมเยือนอย่างฟินิกซ์ซันบุกมาเหนือกว่าอยู่ 9.5 แต้ม เกมนี้ผมมองว่าซันทีมเยือนมีศักยภาพที่ดีพอที่จะเอาชนะสเปอร์ได้มากกว่า 10 แต้ม คู่นี้ยังอยากวัดใจไปที่ทีมเยือนอย่างซันครับผม ใครสนใจแนวทางบาสที่เน้นกว่าหน้าช่องก็ไปตามผมต่อในกลุ่มบาส VIP ได้นะครับ แอดไลน์ได้ที่ @Zst911 วันนี้ผมซูเปอร์ซับไบเกอร์ไปแล้ว bye.